สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนโกกพระแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนโกกพระนะคะ ได้รับการประเมินจากสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าโรงเรียนมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอสวัสดีนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโกกพระครับท่านผอ.บัญชาวงศ์ซื่อนะครับวันนี้ทางพวกเรานะครับ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ครับมหาบัณฑิตนะครับสาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับผมในวันนี้นะครับพวกเราได้รับโอกาสในการได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงานในการ ประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ ท่านมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับให้ทางสถานศึกษาเนี่ยได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะณที่นีดีทองงามค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผอที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะเราจะขอสอบถามการดำเนินงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนของท่านผอนะคะ อยากให้ท่านผอช่วยเล่าแนวคิดและนโยบายของโรงเรียนในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ขอให้ท่านผอได้เล่าความเป็นมาเป็นไปสักนิดได้ไหมคะ
การมีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันคือสุดยอดในการดำเนินชีวิตเรามีอยู่มีกินนะ ศูนย์การเรียนรู้ของเรียนเราเนี่ยผอ.จึงใช้ว่าศูนย์การเรียนรู้พออยู่พอกินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะอะไร เพราะการมีกินมันไม่ตาย แต่ไม่มีกินมันตาย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือที่มาที่ไปหลังจากนั้นเราก็เติมทฤษฎีของพ่อหลวงเราเข้าไปเรื่องของสามหมวดสองเงื่อนไข
ถือว่าเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่ท่านผอพูดนะคะบางคนไม่เข้าใจถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แต่ท่อง
ใช่
สามห่วงสองเงื่อนไขท่องได้
ใช่
แต่ไม่เข้าใจในลึกซึ้ง
ใช่ใช่
ต้องขอบคุณสำหรับแนวคิดข้อนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนต่อไปจะรบกวนขอสอบถามว่าเมื่อมีแนวคิดแล้วท่านผอได้ดำเนินการจัดกิจกรรมหรือโครงการอะไรบ้างที่ส่งเสริมให้กับผู้เรียนได้ตระหนักถึงตรงนี้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ค่ะ
ครับเราก็จะส่งเสริมด้วยการ ครั้งแรกที่มาที่นี่ด้านหลังมันเป็นป่าเนาะ เราก็มีโครงการจากราชภัฏมา
อืม
ก็ทำโครงการไปเสนอเขา นะ พอเสนอเขาเขาก็ ยุคแรกๆไม่มีใคร ไม่มีใครทำมีโรงเรียนน้อยแต่เขามาดูพื้นที่แล้วเขาให้งบมา160,000ก็เลยมาปรับว่า เด็กยุคปัจจุบันมันจะทำการเกษตรเนี่ย เขาจะทำในร่ม เขาจะไม่ออกแดดเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้แดดมันแรง แดดมันแรง เพราะนั้น ก็เลยทำสแลน ถึงสแลน นะถึงสแลนแล้วเด็กก็ทำใต้สแลนโดยทำเป็นแปลงผักแปลงอะไรให้เด็กได้เรียนรู้มี ซุ้มเห็ด มีแปลงผักมีปลูกผักในรูปแบบต่างๆเพราะว่าต้องการส่งเสริมให้เด็ก นะแล้วเด็กที่เข้าไปเรียนก็คือเด็กเรียนคณิตศาสตร์ ตอนนี้ก็ จะมีค่ากรรมของฝ้าย พอเอาผลิตจากตรงนี้ จะให้มาแปรรูป นะจะแปรรูป
อืม
ก็ฝึกให้เด็ก เพราะทุกวันเนี่ยเด็กเรียนไปเนี่ยถามบอกเด็กเนี่ยจบไปแล้วไปเป็นลูกน้องเขาเราสู้ให้เด็กเรียนไปแล้วมีอยู่มีกิน แล้วก็ อยู่รอด รู้จักทำเป็นก็เด็กเรียนที่ปลูกผักไม่เป็น เนี่ยก็จะเติมเป็นประมาณนี้
อืม ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะท่านผอใช้ภาคีเครือข่ายมาช่วยในการดำเนินโครงการถือว่าเข้มแข็งมากๆเลยแล้วยังบูรณาการในรายวิชาคหกรรมถือว่าเป็นยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงกับผู้เรียนบุคลากรในสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะท่านผอ
ใช่ ใช่ การเปลี่ยนแปลงของบุคลากรและผู้เรียนของเราก็คือ
ค่ะ
เด็กได้ปฏิบัติ เด็กได้ฝึกความเข้มแข็งลงปลูกผักปลูกอะไรนะ ได้ความเข้มแข็งของตัวเองแล้วมันทำให้หนึ่ง เมื่อเด็กมาแปรรูปแปรอะไรแล้วเด็กมีเงินขายได้เล็กๆน้อยๆ ก็เอามา ฝากธนาคาร
อืม
แล้วเมื่อธนาคารโรงเรียน พอเขาจบม.3 ม.6 เขาไม่อยู่กับเราต่อ เขาก็จะมีเงินก้อนแล้วแต่ใครจะมีมากหรือน้อย
เป็นทุนการศึกษาได้ด้วย
เป็นทุนการศึกษาได้ด้วยนะครับ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ ในการดำเนินงานช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ท่านผอเล่ามาเบื้องต้นนะคะ อยากรบกวนสอบถามว่าได้เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะแล้วท่านผอมีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะ
เยอะเขาบอกว่า ไหนบอกว่าเป็นคน เป็นผู้บริหารยุคใหม่ ทำไมมาใช้แนวคิดเก่าๆแต่ผอ.ก็ใช้วิธีการพูดคุยและทำความเข้าใจว่า
อื ม
เชื่อผมเถอะ เชื่อคำของพ่อหลวงแต่ว่า สมัยก่อนคนยุคผอ.เนี่ยเขาจะบอกว่า ทรัพย์ในดิน สินในน้ำ คือการมีดินมีน้ำเนี่ยมันจะทำให้เรามีกิน นะทรัพย์ในดินคือมีที่ดินแล้วก็รู้จักปลูกรู้จักหา มันก็มีกิน มี ศีลในน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเราก็ทำมาหากินได้ มันก็เจอปัญหาพอสมควรแล้วมันจะทำยังไงให้เด็กมาทำมันยุ่งยาก แต่พอตอนนี้เราทำมันเป็นปกติ เด็กบางคนเนี่ยก็มาทำกับเราปุ๊บก็ไปคุยกับพ่อแม่ เราไม่จำเป็นต้องมีที่ใหญ่ ที่สำคัญบุคลากรของเราได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็ พอเขาเกษียณ เขาไปทำที่บ้าน ทดลองปลูกทดลองอะไรไม่ว่าจะเป็นผัก อะไรผักไฮโด ผักสลัดผักคะน้าผักบุ้ง หรือแปลงเล็กๆเลยเราสามารถแบ่งตรงนี้หอมตรงนี้เรามีการปลูกหลายวิธี ปลูกใส่ใน กระถางปลูกใส่ในล้อรถยนต์ปลูกอะไร ปลูกใส่ ปลูกเป็นไม้ประดับได้ ก็ใส่ก็แขวนเป็นไม้ประดับ
หนูเชื่อว่า บทสัมภาษณ์นี้จะต้องเป็นประโยชน์กับหลายๆโรงเรียนแน่ๆเลยค่ะท่านผอ ในวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผออีกครั้งค่ะ ที่ได้ให้ความรู้ให้ข้อคิดแนวคิดสำหรับเราในวันนี้นะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญเพชรแก้วรัตน์ค่ะ
มึงอยากไปใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอริพรพรประดับ
ไป เป็นเพื่อน ไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไง
ซุ้มนี้เป็นซุ้มปลูกฟักทองกับฟักค่ะ เป็นผักออร์แกนิกค่ะ ไม่ใช้สาร ไม่ใช้สาร
การยังไง
ใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ค่ะ
อืม
มันปลอดสารพิษ
แล้ว อ๋อค่ะ
ครับใช้พวกสาร จุลินทรีย์ต่างๆน้ำหมักก็ใช้เป็นพวกน้ำหมักไล่กันแมลงครับไม่มีสารไม่มีเคมี ถ้าเราใช้เคมีปุ๋ยเคมีต่างๆมันจะทำให้ดินเสีย ครับเราก็จะไม่ได้ใช้
แล้วเราปลูกผสมกันแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้แต่ฟักทองอ่ะมันจะลูกไม่ค่อยสวยข้างบนนะเพราะว่า
อ๋อ
ปกติฟักทองเนี่ยเราจะปลูกกับพื้น ก็เด็กก็จะช่วยกันทำนะครับ เด็กช่วยกันทำดูแล
เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้น
ด้านโน้นเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาณัฐ เชื้อจันทร์ค่ะ
ชื่อนายศิริพัฒน์เปลี่ยนส่วนบวบของเรานะครับ ก็ปลูกด้วย เป็นผักออร์แกนิกนะครับ ก็ใช้ดินก็จะใช้ ขี้วัวกับ ดินมาผสมกัน แล้วก็นำเมล็ดลงไปปลูก แล้วก็ ใน บวบของเราก็จะดูลูกไม่สวยนะครับ เพราะว่า ในทั้งเดือนที่แล้วที่ปลูกมีฝนตกเยอะ ทั้งเดือน แล้วก็มีทำให้มีแมลงมารบกวน ก็เลยได้ผลผลิตไม่ดี ส่วนในถั่วฝักยาวของเราก็จะเป็นเหมือนกันครับ ปลูก จะตอนแรกปลูกไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ฝนตกลงมาเยอะ มันก็จะทำให้ใบหงิกหมดเลย แล้วเราก็รื้อทำใหม่หมดเลย ก็เลยเพิ่งขึ้นใหญ่แค่นี้
แล้วก็นักศึกษานักเรียนนะคะมีได้ใช้ประโยชน์จากฐานนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็คือ
ได้นำผลผลิตไปรับประทานได้ค่ะ
นำไปขาย แล้วก็นำไปขาย
ขาย
เขาไปขายที่ไหนอะ
ไปขาย
ในโรงเรียนแล้วก็
คุณครูนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณครูเนี่ยแหละต้องซื้อของพวกหนูใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่อนางสาวสุธิการตัวนอก นักเรียนชั้นม.5/2 วิธีการปลูกคือเอาเมล็ดใส่ในฟองน้ำ และเอาไปแช่น้ำฟองน้ำแล้วก็ นำไป ไว้ในที่มืด2 คืน ก็เอามาแช่น้ำประมาณ 12 ถึง 15 วันค่ะ แล้วก็เอามาลง ที่ต่างๆจะมี3รูปแบบคือ น้ำวน น้ำนิ่งและออร์แกนิก
อืม
มันแตกต่างกันไหมครับกับว่าระหว่างน้ำวน น้ำนิ่งแล้วก็ออร์แกนิก
น้ำวนค่ะ น้ำนิ่งจะมี ปุ๋ยเคมีอยู่ ส่วน ออร์แกนิกจะไม่มีปุ๋ยเคมีเราจะใช้ปุ๋ยหมักฉีดไล่แมลงแทนการ ฉีดยาฆ่าแมลง
แล้วการเจริญเติบโตระยะเวลานี่คือพอกันครับหรือว่า
ประมาณ 12-15 วัน
ก็คือแต่ละชนิดก็คือพอๆกันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลือกปลูกได้เท่ากันหมด
เอาไปขายที่ไหนอะคะลูก
ให้กับคณะครูแล้วก็ผู้ปกครอง
อ๋อ
บ้างแล้วก็นักเรียนติดต่อ
ได้นำกลับไปทดลองทำที่บ้านบ้างไหมคะลูก
นำ
ทำเอาไปถ่ายทอดให้พ่อแม่เนาะได้ลองทำไหมคะลองปลูก
อันนี้ก็เคยเรียนมาตั้งแต่อยู่ประถมนั้นไอ้พวกอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ที่โรงเรียนนากลางเขาก็เคยเรียนมา
อ๋อโรงเรียนนากลางเขา
ก็มีทำ
เขาทำ
ปลูก
ค่ะได้ยินได้ยินอยู่ค่ะ
ลักษณะให้เด็ก ให้เด็กเอาไปใช้เป็นอาหารกลางวันกัน
ใช่
ครับ
มีเก็บของเก็บไข่อะไร
ใช่ใช่ แต่มันจะเริ่มยืดๆไม่ค่อยสวย
ตัวนี้คือเล็ก
มันเริ่มงอมแล้วครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำปุ๋ยน้ำ
เหล้าขาว ยาฉุน EM แล้วก็น้ำส้มสายชู
อ๋อ
กากน้ำตาล
ค่ะ
เอามาหมัก ไว้ 15 วัน
สวัสดีค่ะ ชื่อกิติยาโฉมอมฤตค่ะ
ค่ะ เรียนได้ประโยชน์จากฐานเรียนรู้นี้อย่างไรบ้างคะ ในการจัดการในเรื่องของการปลูกเห็ดนางฟ้าเนาะ ค่ะ ปลูกแล้วนำไปใช้ยังไง
เดี๋ยวบางวันเดี๋ยว
นำไปประกอบอาหาร
ม.3มาเรียนก็เริ่มเก็บ
อืมแล้วหนูมีการแบ่งเวรกันมาดูแลยังไงอะคะลูกบริหารจัดการรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีการแบ่งหน้าที่กันดูแลยังไงบ้างคะ
มารดน้ำ
หนูเป็นคนรดน้ำเช้ากลางวัน
อืม
ไม่รดน้ำตอนเย็น
ก็คือก็จะสองคนนี้ก็จะมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของฐานนี้นะคะ
ครับส่วนไอ้เวลาเรียนมันก็จะมีเด็กหลายห้อง
อืมค่ะ
มันมีวันหมุนเวียนมารดน้ำ
โรงเห็ดนี้ต้องดูแลยังไงบ้างครับเริ่มต้นตั้งแต่
มันก็จะมี เราจะไปซื้อก้อนเห็ดเข้ามาเรา
ครับ
ไม่ได้ผสมเราไม่ได้ทำเองครับ
ไปซื้อก้อนเห็ด
ไปซื้อก้อนเห็ดมาก้อนละ7 ถึง 8 บาทประมาณนี้แล้วก็มาลงไว้
ครับ
แล้วก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็นละรดที่กระสอบอะครับ
อืม
ให้มันชื้น
คือเราซื้อมามันก็เป็นก้อนอย่างนี้อยู่เลยถูกไหมครับแล้วเราก็มาจัดเรียง
เป็นก้อนอย่างนี้อยู่เลย มาเรียงห้อยในโรงเลยครับแล้วก็รดน้ำที่กระสอบให้มีความชื้นนะครับ
ในโรง อ๋อ ครับ
เช้ากลางวันเย็นประมาณนี้
เช้ากลางวันเย็นเลย
เช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าหน้าฝนก็อาจจะ2 เวลาก็ได้มันมีความชื้นพอ
อ่า แล้วเราใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าเห็ดจะโตให้เราเก็บได้ครับ
ก็ถ้ามันเริ่มออกนี่ก็ประมาณ2 วันก็เริ่มเก็บได้แล้ววัน 2 วันช่วงนี้ครับมันขึ้นอยู่กับดอกอันนี้ก็เริ่มดอกใหญ่พอมันมาติดค้างต้นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วเดี๋ยวก็เลยดอกบานบางดอก
สองวัน อืม
โรงเรียนโกกพระ มีแนวทางการบริหารงานด้านการปลูกฝังการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ยั่งยืน โดยบุคลากรเข้าใจในการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า เกิดประโยชน์สูงสุด และยังปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เน้นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง พอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง เกิดทักษะชีวิต สามารถฝึกทักษะอาชีพในสถานศึกษา เช่น เกษตรกรรม ปลูกผักงานฝีมือ เชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนและชุมชน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจให้กับผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษาเป็นอย่างดี ทำให้บุคลากรและผู้เรียนมีความสุข สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ